เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล
คุณผู้ชมครับ เชฟนก แขกรับเชิญของเราในวันนี้ นอกจากเธอจะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เก่งแล้วนะครับ เธอยังมีความสามารถในการลงทุนทางด้านอื่น ๆ อย่างเช่น อสังหาริมทรัพย์อีกด้วย น่าสนใจมาก ๆ ไปคุยกับเชฟนกกันต่อครับ
ตอนนี้มีการวางแผนด้านอนาคตไว้ยังไงบ้างครับ
หลักๆนะคะ อนาคตเนี่ยตอนนี้ปีนี้ 40 แล้วนะคะ
ครับ
หลักๆก็ฝากความหวังไว้ที่รุ่นลูกแล้วค่ะ
ครับผมให้ลูกเลี้ยงเหรอครับหรือยังไงฮะ
เวลาส่วนใหญ่ <laughs> จริงๆสินทรัพย์เราก็น่าจะเลี้ยงตัวเรานะคะแต่ว่าเราอยากจะสร้างอนาคตลูกเราเนี่ยค่ะให้เป็นคนที่มีประโยชน์นะคะ
<laughs> ครับ
แล้วก็มีความสามารถในการช่วยเหลือคนอื่นด้วยค่ะ ก็เวลาส่วนใหญ่ก็อุทิศให้กับลูกนะคะ แล้วก็วางแผนสำหรับเขาค่ะ
ครับ วางแผนนี่คือเรามีการวางแผนเรื่องการเรียนของลูกไหมครับ
ส่วนใหญ่เขาชีวิตเขาเป็นคนตัดสินใจนะคะ แต่เนื่องจากเราเป็นคนอายุมากกว่า มีประสบการณ์มากกว่า
ครับ
เราก็ให้คำแนะนำอะค่ะว่าเส้นทางแต่ละเส้นทางที่เขาเลือกเนี่ยเขาจะเจออะไรบ้าง
ครับ
มีปัญหามีอุปสรรคอะไรวิธีแก้คืออะไรอะค่ะ
คือเราบอกว่าข้างหน้าจะเจออะไร แต่ถ้าเขาอยากเจอปล่อยเขาไปเจอ
ค่ะ ถูกค่ะ
ก็คือเราแค่บอกไว้ก่อน
หน้าที่เราแค่แนะนำค่ะไม่มีสิทธิ์เลือกให้เขาค่ะ
ครับ เหมือนคุณพ่อ
ค่ะ
เหมือนคุณพ่อที่สอนพี่มา
ค่ะใช่ค่ะ
ให้ลองผิดลองถูก เรียนรู้เองก่อน รู้ว่ามันไม่ดีหรอก
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดลองแล้ว จะได้รู้ว่าควรจะแก้ปัญหายังไงระวังยังไง
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ อย่างน้อยมีคนบอกนำทางก่อนมันไม่ดีจังเลย มี GPS นำทางนะฮะ
ใช่ค่ะหน้าที่เราเป็น Navigator นะคะเราไม่มีสิทธิ์เลือกให้เขาค่ะ
ครับ ครับผมนะฮะมาพูดถึงเรื่องของการลงทุนกันบ้างดีกว่านะฮะ
ค่ะ
อยากจะให้แนะนำครับสำหรับผู้ที่คิดที่จะย้ายฝั่งจาก Active มาเป็น Passive
ค่ะ
แน่นอนไม่ใช่ว่าการจะย้ายมาง่ายๆ
ค่ะ
ผมอยากจะถามเรื่องประเด็นแรกก่อน วิธีการคิดเขาควรจะต้องคิดยังไง
ค่ะหลักๆเนี่ยคนทุกคนก็เริ่มที่ความคิดอะนะคะถ้าคุณกล้าตัดสินใจค่ะก็แค่ลงมือทำแค่นั้นเองแต่มันชีวิตมนุษย์มันไม่ถึงกับว่าเราต้องเลือกเลยที่จะทำ
ครับ ครับ
passive หรือ active income เราทำสองอย่างควบคู่กันไปก็ได้ค่ะวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีความรู้ในการหา passive income ก็เดินเข้าร้านหนังสือเข้าห้องสมุดนะคะแล้วก็หาความรู้จาก
ครับ อืม อืม ครับ
ครูที่ยืนอยู่เต็มแผงหนังสือนะคะว่าชอบท่านไหนใครให้คำแนะนำที่เราพอจะทำได้ก็ลองลงมือทำตามที่ครูแนะนำนะคะ
ครับ ครับผม
หรือไม่ก็นั่งอยู่บ้านหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็คราวนี้ความรู้เยอะเลย
อืม ครับ นี่ไง
ค่ะ
ง่ายมากเลยนะครับ คุณสามารถหาจากอินเทอร์เน็ตได้
ใช่ค่ะ
นะฮะ ที่ tsi-thailand.org อย่างนี้ก็หาได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะแล้วก็ตอนนี้ง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่า
ใช่ไหม ครับ
ครูหลายท่านก็พยายามจะหาวิธีสอนนะคะที่มันง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นใกล้ตัวมากขึ้นนะคะลองหาดูค่ะ
ครับ อืม ใช่ครับ เพราะหลายๆคนนะฮะชอบคิดอย่างหนึ่งคืออย่างผมเนี้ยอะไม่ต้องหลายคนเลยเอาตัวผมเองเลยเป็นบรรทัดฐานก็ได้
ค่ะ
เวลาจะเริ่มต้นสมมติว่าอยากจะเล่นหุ้นสักตัวหนึ่ง
ค่ะ
โอ้นั่งคิดแล้วคิดอีกโอ้หุ้นมันยากเพราะเราถูกปลูกฝังมาไงตั้งแต่เด็กว่าหุ้นมันยากเฮ้ยเดี๋ยวพอไปพูดกับเขาแล้วจะไม่เข้าใจคุณผู้ชมครับไม่มีอะไรเข้าใจตั้งแต่เกิด
ค่ะ ค่ะ
ควร เริ่มต้นง่ายๆ หาครูง่ายๆ อ่านหนังสือง่ายๆ แล้วเดี๋ยวนี้ผมว่าหนังสือหุ้นนี่อ่านเข้าใจง่ายมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหลายรูปแบบรูปสไตล์ที่เหมาะกับตัวเรานะคะลองหาดูค่ะ
ครับ ครับผมนะฮะยังไงก็ลองศึกษาดูได้นะครับ
ค่ะ
สำคัญเลยฮะศึกษาเรียนอย่างเดียวรับขวานคมแล้ว แต่ไม่ไปหาต้นไม้ฟันมันก็ไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
ไม่หาต้นไม้เราจะไปตัดก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงมือรับขวานและฟันต้นไม้
ค่ะ
ถ้าต้นไม้ไม่ขาดกลับมารับขวานใหม่ทัน
ถูกต้องค่ะ คือเริ่มลงมือก่อนนะคะ เริ่มจากทุนน้อยๆก่อนก็ได้ค่ะเอาที่รับได้
ครับ
ลงทุนแล้วยังนอนหลับสบายใจนะคะ ลองดูก่อน แล้วเมื่อเรารู้สึกว่าเราเก่งขึ้น เราก็ลงทุนเพิ่มเข้าไปค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะเคล็ดลับง่ายๆนะฮะวันนี้ที่ได้จากพี่นกวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นกมากเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลให้ความรู้แล้วก็ที่สำคัญครับผมวันนี้ให้บรรยากาศดีๆแบบนี้กับผมด้วยนะฮะขอบคุณพี่นกมากเลยครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ก่อนจะเริ่มต้นลงทุน ลองมาสำรวจตัวเองดูก่อนนะครับ ว่าคุณมีความพร้อมในเรื่องเหล่านี้หรือไม่ 1. มีความสนใจเรื่องการลงทุน เพราะความสนใจเป็นสัญญาณที่ดีที่บอกว่าคุณกำลังจะก้าวสู่การเป็นนักลงทุนคุณภาพ 2. มีเงินออมพร้อมที่จะลงทุน เงินส่วนนี้จะต้องไม่กระทบต่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน 3. ประเมินระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ จะช่วยให้คุณทราบว่าการลงทุนแบบใดที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง 4. รู้จักผลิตภัณฑ์การลงทุน เพื่อวางแนวทางการลงทุนให้เหมาะกับเป้าหมายหรือผลตอบแทนที่คุณต้องการ 5. รู้จักแหล่งข้อมูลที่จะใช้ประกอบการตัดสินใจการลงทุน ซึ่งมีอยู่มากมายทั้งในรูปแบบของเว็บไซต์ เอกสารเผยแพร่ ห้องสมุด รวมไปถึงการอบรมสัมมนาในหัวข้อต่างๆ ทั้งหมดนี้คือแนวทางในการประเมินความพร้อมในการลงทุน วันนี้คุณพร้อมแล้วหรือยังครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ได้คุยกับพี่นกนะฮะผมบอกได้เลยว่าผมชอบหลายเรื่องมากครับโดยเฉพาะนะฮะการตั้งเป้าของเธอเพื่อเธอจะมีเวลาครับไปใช้ชีวิตและก็มีความสุขกับครอบครัวของเธอครับพอเธอตั้งเป้าเสร็จแล้วเธอก็หาอาชีพครับหาอาชีพที่จะสามารถทำให้ได้เวลาแบบนั้นครับและในที่สุดเธอก็เจอและพอเธอเจอเธอลงมือทันทีและการลงมือของเธอครับเธอลงมือแบบรอบคอบครับแบบละเอียดอ่อนนะฮะด้วยการศึกษาหาข้อมูลเติมเต็มและพอเธอลงมือทำไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆนะฮะเธอก็แก้ต่อไปครับเพื่อให้มันเป็นหนทางในการที่จะพาเธอไปสู่เป้าหมายครับคุณผู้ชมสามารถทำได้นะครับกับการหาข้อมูลง่ายๆอย่างที่เธอได้บอกกันไปตามร้านหนังสือก็ได้หรือว่าตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอแนะนำเว็บไซต์เงินทองต้องวางแผนครับ เพียงคุณเข้าไปที่ www.tsi-thailand.org ไปที่โครงการเงินทองต้องวางแผน คุณก็จะเจอหน้าของเว็บไซต์ซึ่งมี 3 เมนูหลักก็คือ เมนูหมดหนี้มีออม ให้คุณเริ่มต้นวางแผนการเงิน แก้ไขปัญหาหนี้สิน ปรับพฤติกรรมการใช้เงิน และเริ่มเก็บออมเงินเพื่อเป้าหมาย เมนูลงทุนเพิ่มค่า ให้คุณเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่ง เพิ่มค่าเงินออมผ่านการลงทุน โดยเริ่มต้นการลงทุนผ่านกองทุนรวม เมนูวางแผนก่อนแก่ เริ่มต้นออมเงินเพื่อเกษียณ เปลี่ยนความคิดว่าไม่ต้องรออายุมากถึงจะเริ่มออม ออมก่อนออมเร็ว เกษียณจะสบาย รวมไปถึงการออมเพื่อเกษียณผ่านช่องทางต่างๆ เช่น LTF RMF กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และยังมีสื่อการเรียนรู้บทความโปรแกรมคำนวณ และสัมมนาออนไลน์อีกมากให้คุณได้ชมกันครับ
มาเรามาเถิดวันนี้ลงทุนเพิ่มค่าเพื่อให้มีกำไร เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล